ไงครับน้องแมวข้าวปั้นว่าไงครับผม ฮะ กินข้าวอยู่นะเนี่ยโอ้โหวิ่งจุดเลยนะเนี่ยฮะ คนกินข้าวอยู่นะเนี่ย ฮะ กินข้าวอยู่นะครับฮะ คนกินข้าวอยู่นะครับผมเนี่ยกินข้าวยังไม่อิ่มเลยนะเนี่ยขึ้นมาพุ่นพุ่นเปี้ยนพุ่นเปี้ยนอยู่แถวนี้แล้วเนี่ยฮะ คนกินข้าวอยู่นะเนี่ย เดี๋ยวเห็นไหมเห็นไหมเห็นพี่เขากินไหมเนี่ยพี่เขากินปลาทูนะ ฮะ ฮะ ว่าไงครับ ข้าวปั้น เนี่ยเนี่ย พี่เขากินปลาทูอยู่ ต้องขึ้นมากวนคนก็กินข้าวอยู่นะ น้องแมวมาป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนเวลากินข้าวนะครับผมนี่ โอ้ยมาเต็มเลยนะครับผมป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนกันเต็มเลยนะเนี่ย นู่น นู่นตัวหนึ่งนู่นเยอะครับน้องแมวเยอะเยอะเยอะมากเยอะมากเยอะมาก นี่ก็กินปลาทูอยู่นะครับ แมวกินปลาทูตัวอ้วนมากครับผมดูดิดูดิดูดูนะครับดูแมวอ้วนมากเลยนะเนี่ย หัวเล็กนิดเดียวนะครับหัวเล็กนิดเดียวตัวอ้วนมากเลยนะครับผม หัวเล็กนิดเดียวนะครับผมดูตัวนะครับผม แมวหัวโตโอ้ยหัวเล็กครับผม น้องแมวหัวเล็ก น้องแมวหัวเล็กนะครับ แต่ตัวอ้วนมากเลยนะเนี่ยโอ้ โอ้โหดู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 นั่งนั่งโอเค พูดให้รู้เรื่องอืมได้กินปลาทูแล้วพูดรู้เรื่องมากเลยนะเนี่ยคุณนะ เดปากรวบๆเลย ตัวอ้วน อ้วนปุ๊กเลย อ่ะขึ้นมาแล้วเอาพระเจ้า อันนี้ก็แม่กับลูกนะอันนี้จะเป็นลูกครับผมอันนี้จะเป็นลูกลงไปแล้วลูกลงไปแล้วลูกคอกแรกนะครับผมชุดแรก ชุดแรกนะอันนี้เป็นแม่นะดูหัวนะหัวหัวเหมือนกันเลยนะครับดูหัวนี่หัวดำเหมือนกันนะครับดูนู่น หัวดำเหมือนกันนะครับนู่นดูนะครับ แม่กับลูกครับผมแม่กับลูกหัวดำเหมือนกันเลย หัวดำเหมือนกันเลย ไปแล้วน้องแมวไปแล้ว กระปั้น กระปั้นมานี่เร็ว กระปั้นมานี่เร็ว แม่กระปั้นโอ้โหโห คนก็กินข้าวน้องแมวก็มากวน กินข้าวยังไม่ทันอิ่มเลยเนี่ยมาแย่งกันกินแล้วเนี่ย กับข้าวนะครับกับข้าวข้าวเหนียวครับผมข้าวเหนียวต้มจืดมาละ ต้มจืดมาละนะครับผมอืมนะครับผม ไข่ แจ่ว อืมคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ จะได้หาทัก หาน้องแมวน่ารักน่ารักมาให้ชมนะครับ สวัสดีครับผมไปแล้วนะครับบ๊ายบายครับผม ให้ชมหน่อยเดียวนะครับผมเดี๋ยว วิดีโอเขาจะจับ วิดีโอเขาจะจับเอากับข้าวไม่สุภาพนะครับไม่สวยนะครับผมจับเอาน้องแมวดีกว่านะครับ นู่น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 